ในที่สุดก็เปิดเผยแล้วปี 2025 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพประชาชนลาวเมื่อประเทศเล็กแห่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทั่วโลก ด้วยการเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนก้าวกระโดดครั้งใหญ่นี้แสดงให้เห็นว่าลาวกำลังยกระดับศักยภาพด้านยุทธศาสตร์ และความมั่นคงในระดับภูมิภาค ข้อมูลล่าสุดเผยว่าลาวได้พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง โดยใช้ระบบ AED หรือ Advanced Encryption Defense ในการสื่อสารเข้ารหัสทำให้สามารถส่งข้อมูลยุทธศาสตร์ได้อย่างปลอดภัย และยากต่อการสอดแนมระบบนี้ถูกนำมาใช้ควบคุมยุทโธปกรณ์ตั้งแต่ปืนใหญ่รถถังไปจนถึงอากาศยานรบ ภาพถ่ายจริงจากหน่วยลับเผยให้เห็นฐานทัพลับที่มีโครงสร้างซับซ้อนอุโมงค์ใต้ดิน ศูนย์บัญชาการลับ และโรงงานผลิตอาวุธล้ำสมัยสิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าลาวไม่ได้ล้าหลังทางการทหารอีกต่อไปแต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านยุทธศาสตร์สูงในอาเซียน รายงานภายในระบุว่าในปี 2025 ลาว ได้ทดสอบอาวุธใหม่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่รุ่นล่าสุด ที่มีความแม่นยำสูงรถถังติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะและอากาศยานรบที่สามารถทำภารกิจลาดตระเวนและโจมตีได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีโดรนลาดตระเวนที่ติดตั้งกล้องความละเอียดสูง และระบบส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ หนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญคือโครงสร้าง Bottom Center ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อควบคุม และสั่งการอาวุธหลายชนิดจากจุดศูนย์กลางที่ปลอดภัยระบบนี้ตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศ ระบบ AED ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพลาวยุคใหม่ ช่วยให้การส่งคำสั่ง และการควบคุมยุทโธปกรณ์ปลอดภัย และแม่นยำทำให้ลาวสามารถปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะเป็นประเทศเล็ก กองทัพลาวยังได้เปิดตัวยุทโธปกรณ์ใหม่จำนวนมากทั้งรถถังที่มีเกราะเบาแต่แข็งแรงระบบอาวุธควบคุมระยะไกลปืนใหญ่พลังทำลายสูง และอากาศยานรบที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเครื่องจักรเหล่านี้ ช่วยเพิ่มศักยภาพการป้องกัน และสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาค กองทัพยังเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ โดยใช้เทคโนโลยี AED และโครงสร้าง Bottom Center เพื่อให้กำลังพลคุ้นเคยกับยุทโธปกรณ์ใหม่ และสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์จริง การเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารลับครั้งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจทั่วโลก ต้องจับตามองลาวกำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญด้านยุทธศาสตร์ ในอาเซียนที่อาจกำหนดทิศทางความมั่นคงของภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าลาวไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างทันสมัย และอาจมีบทบาทสำคัญบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ ในอนาคตความลับที่ถูกเก็บงำมานานกำลังถูกเปิดเผยสู่สายตาชาวโลก และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความมั่นคงของลาว